สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับพระเพียวนะจ๊ะ เราอยู่กันกับลองเล่น แน่นอนค่ะว่าเพียวก็มีเกมนะคะ เอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้เอาใจคอเกมแนว RTS นะก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่สามารถดาวน์โหลดเล่นได้แล้วนะคะ ทั้งในส่วนของ Android แล้วก็ iOS นะคะ บน สโตร์ไทยนะ ก็ RTS นะคะ ก็จะเป็นเกมที่แบบว่าควบคุมแบบพวกกองทัพอะนึกออกป่ะแบบสร้างฐานคุมฐานไปตีเมืองคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไปตีฐานคนอื่นอะไรอย่างงี้นะก็พิชิตสงครามอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราสามารถเล่นได้กับคนทั่วโลกนะคะ อ่ะโอเค ทุกคนหน้าตาเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู นี่อันนี้หน้าตาเกมนะคะ มันจะเป็นเกมมือถือแบบว่าเล่นแนวตั้งนะทุกคน ถ้าใครเคยเล่นพวกแบบว่ายูริ Red Alert อะไรพวกเนี้ยมันก็จะให้ feel แบบ ประมาณนั้นน่ะ เราอ่ะจะต้องแบบว่าคุมกองทัพนะแบบเรียลไทม์เลยนะ แล้วก็สร้างฐานทัพ แล้วก็หาอะไรแบบมากัน สร้างป้อมมากันฐานตัวเองอะไรพวกนี้ แต่ก็ต้องไปถล่มบ้านคนอื่นเขาด้วย นะ ก็เราสามารถนะคะ PVP นะปะทะกับคนออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยนะ ใครที่อยากว่า เฮ้ย ชอบแนวนี้จังขอเดือดๆอะไรพวกนี้ก็โหลดมาเล่นกันดูได้นะคะ อ่ะ โอเค ทุกคน ตอนเข้าเกมมาแรกๆนะคะ คือเขาเนี่ยก็จะสอนเราเล่นก่อนว่า เล่นแบบนี้สร้างแบบนี้นะ แบบรูปแบบเกมมันจะเป็นประมาณนี้นะ เพราะว่าเราเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่า RTS คือยังไงพี่อะไรอย่างนี้ ให้นึกถึงหมูมะนาวไว้นะคะ <laughs> Red Alert นะ อ่ะ โอเค ทุกคน อันนี้เพียวยังไม่จบในส่วนของพวกตัวไกด์เกมนะคะ เราก็จะมาดูกันต่อ นี่ อันเนี้ยคือพวกของต่างๆที่เราสร้างได้เนี่ย มันก็สามารถมาอัปเกรดน้องให้มันแบบ เจ๋งขึ้นได้ สตรองขึ้นได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะอัปเกรด นี่ แล้วก็อัปเกรด นี่อัปเกรดไปแล้ว ตังค์หมดแล้วนะคะ อ่ะ แล้วเขาก็ให้เราแบบไปลองเล่น อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นกันว่า เฮ้ย ตัวเกมเนี่ยมันเล่นอะไรยังไง ตึมตึมตึม รอโหลดแป๊บ อันนี้น่าจะเล่นกับ AI ก่อนนะ เพราะว่าเขายังไม่น่าแบบปล่อยเราไปบู๊กับคนเล่นจริงๆนะ อันนี้คือเขาก็จะสอนเราเล่นก่อน ฐานใกล้กันจัดๆอะ เห็นทุกความเคลื่อนไหวของศัตรู อ่ะ เขาให้เราแบบมาตรง นี้
In Transit HQ.
I read you, sir. No problem.
อันนี้คือแบบพาตัวไปบอมบ้านเขา
Oh, is that it?
เฮ้ย ไปทางนู้นแล้วว่ะ ไม่สนใจป้อมว่ะ คือเหมือนกับอันเนี้ย พอแบ
I read you, sir.
บตีฐานใหญ่ระเบิดก็คืออีกฝั่งก็จะแพ้เลยแล้วเนี่ย อันนี้ เราเหมือนว่าเราไม่สนเราไม่เก็บพวกทหารอะไรเลยอย่างเงี้ยพอไปถึงเราก็จะไปบอมบ้านเขาเลยนะ โอ้ยจะตายกันหมดก่อนปะเนี่ยเอ้ยชนะอยู่เว้ย คือแบบอย่างนี้บอกอะ เช่นเดียวกันนะเราก็ต้องกันฝั่งของเราด้วยนะไม่งั้นเขามาบอมบ้านเราเราก็ตายเหมือนกันนะอันนี้เพียตั้งเป็นชื่อติ๊กกี้แล้วกัน เขาให้เราเล่นต่อได้ดี จริงๆเกมจะช้าจะไวอยู่ที่เรา manage เว้ยจริงๆ บางคนก็จะเล่นแบบช้าแต่ชัวร์แล้วพวกนี้ซ่องสุมกองกำลังไว้ที่บ้านยังไม่กล้าบุกอะไรอย่างงี้ อ่ะ อันนี้ยังเป็น turn เอ้ยยังเป็น training อยู่นะคะทุกคน เขายังสอนอ๋อมันจะมีเงาไม่ให้เราเห็น
What now calls?
โอ้ยสร้างไม่พออ่ะ
My life now calls. Honor guide.
สร้างอะไรได้บ้างคะ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย เฮ้ยผลิตแร่ไวๆหน่อยดี เพียวกำลังดูอยู่ว่าเพียวจะสร้างอะไรได้บ้าง สร้างอ๋อรอ เฮ้ย ตรงนู้นน่ะมันเหมือนมีไฟเปี้ยงๆอะไรไม่รู้อยู่ตรงนู้นด้วย
In Transit HQ.
My life for the Empire. What now, guys?
เยอะพอยังวะ อีกสักนิดดีกว่าเพียวเป็นคนที่บอกว่า ค่อยๆค่อยๆแบบสร้างค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า
What now calls?
อันนี้เราให้มันสร้างทหารนะพวกนี้ก็สร้างไม่ใช่สร้างฟาร์มทรัพยากรไปก่อนนะ เดี๋ยวน้องเฮ้ยเราตั้งผิดปะเนี่ยมันเป็นป้อมปืนปะวะ
Can I take your order?
เฮ้ยมันมาบุกเราก่อน นี่ไม่ได้แล้ว บังอาจ แมปมันอยู่แค่ตรงนั้น พังฐานมั่นพังฐานมั่น ไงล่ะไม่ได้สร้างนักรบไว้แล้วสิเอาซ่องสุ่มกองกำลังมาทักสักพักเอ้ยสักพัก สักพักหนึ่งแล้ว บึ้มป้อมใหญ่ไปเลย เออ แค่นี้แหละ easy ไม่ใช่อะไรหรอก เรายังเล่นกับ AI ไงมันเลยง่าย ลองเล่นกับคนดีป่านี้นะ เขามาถล่มบ้านเรา แล้วเขาคงไม่ปล่อยให้เราบอกว่าฟาร์มทหารไว้เยอะขนาดนี้ แต่นี้คือเขาก็แบบว่า test สอนเล่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่า เออ ประมาณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบได้เสมอ เอาละทุกคนเราต้อง สร้างก่อนเว้ย เพียวพยายามแบบว่าสร้างให้ไวก่อน
Not enough minerals.
ต้องรีบมีแบบกำลังทหารอย่างน้อยอะมีคนแบบว่าคุ้มกันบ้านเราอะเราจะรู้สึกปลอดภัยกว่านะ ทรัพยากรเราช้าเพื่อนๆ
Can I take your order?
โอ้ยไม่น่าเอาป้อมมาวางตรงนี้เลย เพียวพยายามแบบว่าสร้างทหารเยอะๆแต่ทรัพยากร เราค่อนข้างช้านิดนึงว่ะ
Can I take your order?
แต่เราก็มีคนแบบ ทำงานทำ
My life for the Empire.
ฟาร์มหลายคนแล้วนะ
What now calls? Long for combat.
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ โอ้ย
What now calls?
สร้างไม้หมดสร้างไม้หมด ขอเยอะๆขอ เยอะๆคือเพียวอยากเอาชัวร์แบบเยอะๆแล้วแบบไปทีเดียวให้มันแบบมีโอกาสชนะ
Can I take your order?
เยอะหน่อย
What now calls? My life for the Empire.
ออกมามาเออนั่นแหละ เฮ้ยสร้างพวกนี้ได้แล้ว
Can I take your order?
เราจะได้สร้างทหารแบบอื่นๆเพิ่มอีก สร้างเสร็จยังสร้างเสร็จยัง เฮ้ยมันมาว่ะ อย่าเปรี้ยวนะน้อง โหยังไม่ปลดล็อกว่ะ
What now longs for combat?
มารวมกันให้หมดมารวมกันให้หมดจริงๆเราก็พอจะไปได้แล้วมั้ง <laughs> เนี่ยคือเขามีเวลาให้ด้วยนะว่าให้เวลาเราเล่นตรงนี้กี่นาทีเว้ย แต่เพียวแบบ อยากแบบช้าแต่ชัวร์ พยายามบอกว่า มันสร้างไม่ได้ว่ะ
What now calls?
ถ้าเรา <coughs> ขนไปกันหมดอะ เสียงไปปะวะแต่มันก็เริ่มเยอะแล้วนะ
What now calls? Long for combat.
ได้แหละเพียวว่าเรามีมากพอละ เรามีมากพอละ
Is that it?
มันส่งมา survey แค่ตัวเดียวเราส่งมาฐานทัพ โอ้ยไหวไหมเนี่ย โอ้ยไม่หมด แย่ละต้องรีบเก็บทหารใหม่ แต่มันก็เสียหายไปเยอะอยู่ หรือว่าตอนที่มันเสียหายนี่แหละเราต้องรีบซ้ำเติม ใช่เราควรจะรีบซ้ำมัน มันไม่เหลืออะไรแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้ว ใส่มันเลยทุกคนกำลังเสริมรีบตามมา มันไม่มีที่สร้างทหารแล้ว มันกำลัง จะพังตรงนั้นไม่เอาตรงนั้นไม่สนใจบ้านเลย โอ้โหมันสร้างที่ฟาร์มทหารมาเยอะนะแต่ทหารมีน้อย ไม่ทันแล้วเพื่อน แพ้ไปซะ ต้องไปแบบไม่ทันได้ตั้งหลักคือเขาอ่ะส่งตัวมา survey เราเว้ยตัวเล็กอะตัวหนึ่งอารมณ์แบบว่ามาเปิด map อะดูว่าเราอะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันยังแบบไม่ได้เข้ามาลึกเพราะพี่เอาทหารไปดักรอไว้ข้างหน้าหน่อยหนึ่ง ธรรมดาที่ไหน ก็เพลินๆดีนะเกมนี้ส่วนฟังก์ชันในเกมอะ โดยรวมก็จะมีอย่างที่ทุกคนเห็นนะมันก็จะมี ตรงแชทนะคะเรากดเข้าไปดูได้แต่นี้เป็นเมลส่วนใหญ่ก็จะส่งของมาให้เรา มากดรับด้วยนะเตง แล้วก็มีโปรไฟล์ของเรานะคะกับน้องติ๊กกี้นะก็จะให้ดูว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราอะสร้างฐาน จะเรียกว่าเป็นฐานก็ได้นะฐานที่ โรงงานดีกว่าโรงงานผลิตทหารแบบกลุ่มไหนได้บ้างเราอัปเกรดเขาได้นะทหารเราจะได้แบบ strong ขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ย ตรง setting นะคะก็จะมีให้เปลี่ยนภาษาใช่ไหมแต่ว่ามีให้แค่3ภาษาแต่ไม่มีภาษาไทยนะคะผมเราสามารถปิดกับเปิดเสียงได้นะซึ่งเปิดไว้เถอะเวลาเล่นเกมจะได้บอกว่ามีอรรถรสหน่อยเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นแมตช์แบบว่าเป็น multiplayer หรือเป็น Star Season นะคะหรือใครยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราจะไปสู้กับคนเอาไหวไหมนะก็เล่นเป็นแบบโหมด training ไปก่อนก็ได้นะลองฝึกตัวเองเล่นนะ อันนี้ camping เป็น Daily Active อ๋อ ให้เราเข้าไปเล่น อันนี้เหมือนน่าจะเล่นเป็นแบบเหมือนเป็น story เล่นให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วได้ของอะไรอย่างเงี้ย แต่เกมอย่างเงี้ยต้องเล่นกับคนถึงจะสนุก เออ อันนี้ก็จะเป็นกล่องแต่ว่าต้องซื้อนะคะใดๆอ่ะมันก็ว่าด้วยเรื่องของการเปย์เอาอะเนาะ เออ อ่ะเรามาดูอันนี้ต่อ อันนี้คือของที่เราเลือกแบบมาใช้ว่าเวลาเราจะออกไปแบบสู้กับเขาเราจะหยิบฐานอะไรสร้างอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอัปเกรดได้นะ มีอันไหนที่อัปเกรดได้แล้วบ้าง จริงๆทหารตัวนี้มันก็โอเค แต่เพียวมองว่ามันไม่ได้แบบขนาดนั้นน่ะ อ๋อ นี่ไงเราต้องอัพตัวนี้ อ๋อ เราเลือกที่จะใช้ได้นะทุกคน ตอนนี้เราใช้แค่ตรง4อันตรงนั้นนะเห็นปะ4อันที่มันขึ้นว่า using อ่ะ เออ เราเปลี่ยนได้นะ เราเปลี่ยนว่า เออ อันนี้เราไม่ค่อย เราสร้างมาเราไม่ค่อยได้ใช้เลย เรา move เป็นอย่างอื่นได้นะ ลองไปก่อนก็ได้ อันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อก อันนี้เป็น skill พี่ยังไม่เคยลองกด skill ใช้เลยอะ เออ มีอัปเกรด ตรงนี้จริงๆ พวกอัปเกรดตรงนี้ก็มีผลนะ มันทำให้แบบว่าเราอะแบบตีแรงขึ้นไหม แล้วมันจะได้ทหารกลุ่มไหนมาอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นแบบโหมด battle นะคะ ว่าจะเข้าไปเล่นเลยไหมยังไง อ๋อ อันนี้เป็นแบบโซเชียลก็จะมีอันดับแบบว่าพวกลงแรงให้ด้วย หุย ยังไม่ปลดล็อกเลย มีเยอะมากอ่ะ อันนี้ก็จะมีพวกแบบ skill นะ เทคโนโลยีทีมันก็เหมือนกับว่า นั่นแหละ ไอตัวที่เอาไว้สร้างแบบหน่วยรบของเราอ่ะ เออ มันอัปเกรดได้ทุกคน แต่ว่าเราต้องไปฟาร์มอ่ะ เราต้องเล่นเยอะๆ แล้วมันก็จะได้ชิ้นส่วนได้เศษมาแบบบางทีมันได้จากการเปิดกล่องมานะ เออ เราลองเล่นเป็นแบบ multiplayer ไหม ลอง find match ดูสิ สักเกม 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 เล่นให้ดูอีกสักเกม เกมนี้พี่อาจจะแพ้ก็ได้ เมื่อกี้มันเป็นแบบพวก AI อะไรอย่างเงี้ย พอเล่นกับคนอะความรู้สึก feeling การนึกคิดมันจะต่างกันนะ เออ เราไม่รู้ว่าอีกฝั่งนึงเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ลองดู ลองดู หาห้องนานจัง ใช้เวลาหาห้องในระดับหนึ่งกันนะเนี่ย นานยังเลยอะ จะได้เล่นให้ทุกคนดูไหมอะไปเล่นกับคนอื่นอะแต่ว่ามันใช้เวลาหาห้อง ตอนนี้ยังแบบไม่เจอ คือหาห้องนั้นคือหาแค่คนเดียวเองนะ หาคู่ของเราแบบมาเล่นกับเรา เหมือนจะนานว่ะทุกคน นานแน่ๆเบย ไม่เป็นไร กดออกก่อน อันนี้ Start Season เราลองดู Start Season ก็ได้ มันมีหลายโหมด มันมีหลายโหมด ไหนดูซิ ไหนดูซิ โหสู้อย่างนี้เลยเหรอ ได้ดิ นึง เราต้อง นี่ ทรัพยากรยังไม่พอ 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 เราสร้างทหารก่อนก็ได้ เอาทหารมาเยอะๆก่อน มีทหารแล้วอุ่นใจ
What now calls?
เร็วๆลูก รีบฟาร์ม รีบฟาร์มกันเร็ว
My life for the Empire. Combat. My life for the Empire.
ต้องเก็บให้ได้4
Not enough minerals.
โอ้ยยังไม่ปลดล็อกอ่ะ
What now calls? My life, my life for the Empire. Honor guide me. What now calls?
ธนู 5 ตัว
Honor guide me.
ได้อยู่ ได้อยู่
What now calls?
Not enough minerals.
ไม่เป็นไรเราต้องค่อยสร้างค่อยเป็นค่อยไป
Not enough minerals.
เพียวชอบซ่องสุมกำลังเยอะๆ แล้วค่อยแบบบึ้มมันทีเดียว
What now calls?
เสียวว่ะ เสียวมันแบบส่งสมุนมันมา เอาตัวเล็กๆไปด้วย ให้เรา ดูแบบมี
My life for the Empire. Combat. My life for the Empire.
Not enough minerals.
สร้างทหารรัวๆเลย อันนี้เพียวเอาป้อมไว้บ้านอันนึงเผื่อไว้เฉยๆ แต่ส่วนใหญ่เพียวจะชอบแบบ เข้าไปบุกก่อนที่เขาจะมาบุกเรานะ
My life for the Empire.
เนี่ยเห็นไหมมันมีคิวสร้างด้วยนะแบบพวกไอ้ตัวสีเขียวเฮ้ยมันส่งฟ้ามาผ่าเราเว้ย เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวสวย ออกมาเพื่อนๆ ทุกตัวออกมา
Destination?
What now calls?
Not enough
My life for the Empire.
minerals.
มา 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 มา
Long. What now calls?
18 ตัวเอาซิพี่ว่า18ตัวไหว แล้วก็ นี่เรา
Not enough minerals.
My life for the Empire.
ไปหมดนั่นน่ะ
Long combat.
เอา ลากผิด โอ้โห ปืนมันโคตรเยอะเลยเพื่อนๆ บอมป้อมใหญ่เลย ป้อมเล็กไม่สนแล้ว เออ <laughs> ไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจอะดิ มีตั้ง18ตัวเลือกยิงไม่ถูกอะดิ <laughs> เอ้ยจริงๆอะแผนเนี้ยได้ผลเสมอทุกคนซ่องสุมกำลังเงียบๆอยู่เงียบๆเลยซ่องสุมไปเยอะๆแล้วแบบไปบึ้มทีเดียวแบบมันไม่ทันได้ตั้งตัวอย่าเอาไปหยอดทีละตัวสองตัวเสียเวลา เออเนี่ยสู้คือแบบไปถล่มต้องเอาให้ชนะเออ อ่ะโอเคทุกคนก็ลองดูนะคะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ส่วนตัวเพียวๆก็ค่อนข้างชอบเกมแนวนี้นะเออมันแบบอารมณ์แบบว่าวางแผนการรบแล้วพวกเนี้ยแล้วแบบสไตล์การเล่นของแต่ละคนอะมันก็ต่างกันนะเออทั้งนี้ทั้งนั้นนะอยู่ที่ว่าขยันฟาร์มมาอัปเดตอัปเกรดของด้วยอะไรด้วยนะแล้วก็ตัวเกมเนี้ยถึงจะเป็นภาษาอังกฤษแต่เพียวมองว่ามันเล่นไม่ยากเลยเออคือแบบมันค่อนข้าง get แล้วก็เข้าใจง่ายอะเออลองเข้าไปดูนะคะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะจ๊ะและที่สำคัญคือมันอยู่ในสโตร์ไทยเล่นได้ทั้งในส่วนของ Android แล้วก็ iOS นะเออสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยเบื่อๆเหงาๆมองหาเกมเล่นอยู่นะอ่ะโอเคทุกคนก็กรุบกริบแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาดูกันใหม่คลิปหน้าว่าเพียวจะเอาเกมอะไรนะคะมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันอีกนะส่วนสำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวพระเพียวคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย